ยี่ห้อเดียวกัน มา ความสุขบนแก้วกาแฟ เติมน้ำร้อน ตีฟอง แก้ว น้ำหนักการชง กลิ่นหอมที่ขึ้นมา สัมผัสอรรถรสการกินกาแฟ ความสุขอยู่ข้างแก้ว ตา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  เต้นให้แม่ดูก่อน แก้ว แก้วจ๋า ตื้อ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  แก้ว หอม มาแล้วจ้า มาจ้าจ้า มาจ้าจ้าจ้า ยกเบาๆ ตะตึงตึง ตะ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  ตึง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  เจาะเจาะถึงเจาะถึงถึงเจาะถึงถึงเจาะถึงถึงถึงเจาะถึงถึงเจาะถึงถึงถึงเจาะถึงถึงตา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  โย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  แก้วจ๋า โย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  ติ้ง แก้ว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  โอ้ย ว้าว ฟองนุ่ม เอ้าอร่อย เร็วๆจะกินมั่งเร็วๆเข้าเร็วๆอุ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าลอกเลียนแบบเด้โอ้ย ฟองในปากนี่มันสุดยอดสุดยอดเลยจ้า